บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะฮ์มะดุฮูวะนุศ็อลลีอะลาเราะซูลิลกะรีมอัมมาบะอ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ พี่ครับ ภูมิใจไหมภูมิใจไหมที่เกิดมาเป็นมุสลิมเกิดมาเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาภูมิใจไหม ดีใจไหม วันนี้ผมจะพูดคำสามบรรทัด ครับผมจะพูดคำสามบรรทัดในหนังสือคำหนึ่งคิด บรรทัดแรกอัลลอฮ์ได้ให้อิสลามมาเป็นวิถีแห่งชีวิต โอ้โหมันมันสวยงามมากที่เราเดินอยู่บนหนทางที่อัลลอฮ์วางไว้ให้ อัลลอฮ์มีบทบัญญัติมามีแนวทางมาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่เดินเส้นทางนี้ มันเป็นเส้นทางที่ท่วงตรงมันเป็นวิถีแห่งการดำเนินชีวิตใครที่เดินอยู่บนเส้นทางนี้จะไม่หลงทางโดยเด็ดขาด นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์อำนวยความสะดวกให้กับบ่าวผู้ศรัทธาต่อพระองค์ และบรรทัดที่สองหากเราไม่เอาอิสลามมาใช้ในตอนมีชีวิต แล้วบรรทัดที่สามแล้วจะเก็บเอาไปใช้ในตอนไหน อัลลอฮ์ได้ให้อิสลามมาเป็นวิถีแห่งชีวิตหากเราไม่เอาอิสลามมาใช้ในตอนที่มีชีวิตแล้วจะเก็บเอามาใช้ในตอนไหน ของดีๆครับมีไว้ครับไม่ได้เก็บไว้ในตู้โชว์ ให้เอาออกมาใช้มันจะได้ใช้ในของที่มันเป็นสิ่งที่ดี ไม่ใช่เก็บไว้ก็นั่งได้แต่นั่งดูจนทั้งมันก็แตกลายงาจนทั้งมันร้าวจนทั้งมันใช้ไม่ได้ก็สุดๆแล้วชีวิตไม่ได้ใช้เลยของดีๆเก็บไว้อย่างนั้นแหละ ไม่ต่างอะไรกับอิสลามเช่นอิสลามที่สุดที่สุดแล้ว ของ การมีลมหายใจอิสลามคือที่สุดของการมีลมหายใจแล้วเมื่อลมเราเมื่อลมหายใจเราศรัทธาต่ออัลเลาะห์เอาอิสลามมาใช้สิ เอามาใช้ตอนที่เราจะมีลมหายใจอยู่เนี่ยเพราะมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยค่าที่สุดเลยเลิศที่สุดแล้ว แล้วไม่เอามาใช้ตอนที่มีชีวิตอยู่จะเก็บไว้ใช้ตอนไหนอ่ะเพราะตายไปแล้วมันไม่ได้ใช้แล้วอิสลาม ตายไปแล้วนี่ไม่ได้ใช้แล้วอิสลามของดีมีอยู่ไม่เอามาใช้ตอนที่ยังมีชีวิตแล้วจะเอาเก็บเอาไปใช้ในตอนไหน เพราะฉะนั้นครับของล้ำค่าสิ่งล้ำค่ามีไว้ให้ใช้ในตอนนี้วันที่ยังมีชีวิตอยู่รีบใช้ซะรีบใช้ซะ เราจะได้เป็นคนที่มีแต่ของที่ดีใช้แต่ของที่ดีแล้วเราก็จะได้รับการตอบแทนในสิ่งที่ดีถ้าขืนเก็บเอาไว้เหมือนของโชว์ในตู้ครับแล้วมันก็ไม่ได้ใช้อะไรเลยสรุปแล้วครับชีวิตไม่ว่าจะร่ำรวย ขนาดไหนไม่ได้ใช้ของที่ดีๆมันก็เป็นชีวิตที่เหมือนกับไร้ค่านั่นเองของดีมีจากอัลเลาะห์ส่งมาให้เราแล้วผ่านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาใช้ มาให้กับเราในวันนี้รีบใช้ซะก่อนที่เราจะไม่มีโอกาสได้ใช้และนั่นคือความเสียดาย และนั่นคือความเสียใจครับขอให้ทุกคนผ่าน วันนี้ด้วยกับวิถีของอิสลามเพื่อที่จะได้พบกับความสำเร็จในฐานะของบ่าวที่มีอิสลามเป็น คู่มือประจำ ตัวและก็หัวใจของเราแล้วก็ได้พบกับสิ่งที่ดีๆทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ด้วยกับความสวยงามของอิสลามครับรีบใช้นะก่อนที่เราจะหมดการที่จะได้ใช้ ครับแล้วก็ขอให้ทุกคนนั้นได้พบกับความดีงามด้วยความศรัทธาด้วยความยำเกรงและก็ด้วยกับความมอบหมายด้วยกับหัวใจ ที่ เด็ดเดี่ยวและมั่นคงอยู่บนหนทางอันเที่ยงตรงนี่คือ ความสวยงามของอิสลามครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์